วานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารการบินและการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในด้านการพัฒนาการวางแผนวิเคราะห์นโยบายวิเคราะห์ปัญหามาประกอบการกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหา ปีนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์สองคนและผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมเจ็ดร้อยยี่สิบสามคน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์กำดำเนินการตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสี่ยุทธศาสตร์ได้แก่การพัฒนาท้องถิ่นการผลิตและพัฒนาครูการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาระบบการบริหารจัดการทั้งนี้ได้ยึดหลักการปฏิบัติภารกิจในรูปแบบพันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับสังคม โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่สนับสนุนส่งเสริมแก้ปัญหาและชี้นำให้กับท้องถิ่นนำไปสู่การพัฒนาที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวม เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คน ในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารด้านการบินและพระราชกรณียกิจด้านต่างๆในการช่วยเหลือประชาชน นอกจากนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสามคน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายจัดทำยุทธศาสตร์และดำเนินภารกิจตามแนวคิดมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล มุ่งเน้นการพัฒนาส่งเสริมเผยแพร่สรรพศาสตร์ทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมประเพณีน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาต่อยอดสู่การพัฒนาเพื่อบ่มเพาะบัณฑิตให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องเป็นพลเมืองดีตลอดจนสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับท้องถิ่นและประเทศชาติ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้ารับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม หนึ่งพันสามสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่โดยการผลิตบัณฑิตที่เน้นการปฏิบัติจริงและให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้มีการประสานประโยชน์กับภาคีเครือข่ายมีชุมชนได้รับการพัฒนา แปด ตำบล สองร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนผลิตภัณฑ์ชุมชนได้รับการยกระดับและมีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์เป็นชุมชนต้นแบบด้านการท่องเที่ยว สอง ชุมชนและเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดหนึ่งชุมชน นอกจากนี้ยังได้มีนวัตกรรมจากการพัฒนาพื้นที่ สิบแปด นวัตกรรมอาทิเครื่องบดย่อยวัสดุเหลือใช้จากหน่อไม้ฝรั่งเครื่องหั่นแท่งข้าวเกรียบจากพืชสมุนไพรและเครื่องผสมยาหม่องสมุนไพรตะไคร้หอม